สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัตถุดิบเราก็จะมีปลาทับทิมนะคะ ผักที่เราชอบค่ะ ตะไคร้ มะนาว พริกกระเทียม พริกขี้หนู มะเขือเทศ พริกหยวก น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผักที่จะใช้วันนี้ก็คือกวางตุ้งแล้วก็ผักขมไทยนะคะ ที่จอยปลูกเองอยู่หลังหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านค่ะ มีแมลงกัดกินบ้าง แต่ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าจะมีเศษดินแล้วก็พวกแมลงตัวเล็กๆที่มาคอยกัดกินอยู่ก็คนกินด้วยแมลงกินด้วย แต่ว่าเราต้องล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ผักขมเนี่ยปลูกง่ายนะคะ หว่านหว่านไปเขาก็เกิดเองต้นใหญ่ด้วยค่ะ เป็นผักขมไทย เจ้าก็ซื้อเมล็ดสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มาหว่าน ก็เกิดง่ายมากเลยค่ะ ไอ้ดอกที่เขาร่วงก็เกิดเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาอีก แล้วก็โตขึ้นมาค่ะ อันนี้จอยไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่เขาเขียนไว้ว่าเป็นผักขมไทย แต่จะว่ามันดูคล้ายๆผักขมฝรั่งมากเลยนะคะ ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นผักขมอะไรยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาปลาทับทิมที่เราซื้อนะคะ จากตลาดก็ให้แม่ค้าเขาหั่นให้ด้วย ขอดเกล็ดให้ด้วยนะคะ ก็มาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ ล้างเมือกที่มันลื่นๆออกนะคะ มันจะได้ไม่คาวค่ะ เอ่อ เมนูที่เป็นเกี่ยวกับเมนูปลาปลานะคะ ไม่ว่าจะต้มยำทำแกงทอดหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่าเราล้างทำความสะอาดให้สะอาดแล้ว รับรองว่าไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ใครจะใช้น้ำส้มสายชูล้างก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ นะคะ หลังจากที่เราล้างผักแล้วก็ปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมที่จะนำผักแล้วก็ปลาไปนึ่งได้เลยค่ะ เราเตรียมมวยนะคะ มวยที่จะนึ่งปลา วันนี้ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กเพราะว่ามวยมีขนาดเล็กนิดนึงค่ะ เราจะลองด้วยใบตะไคร้ ใบตะไคร้ก็เกิดเองหลังบ้านค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้มามัดนะคะ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป ทุบๆมันก่อนนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็ข่าป่า อันนี้แม่ส่งมาให้จากที่บ้านค่ะ บ้านนอกเลย แล้วก็เอาปลาไปใส่นะคะ เพราะปลาจะสุกยากกว่าอย่างอื่น แล้วก็เลยวางไว้ข้างล่างก่อน แล้วเขาก็จะได้กลิ่นตะไคร้ลอยขึ้นมาจากความร้อนไอน้ำในที่เรานึ่งนะคะ อ่ะ เมื่อใส่ปลาเข้าไปเสร็จแล้ว ก็ใส่ผักที่มันสุกยากขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือไอ้ตัวกะหล่ำนะคะ ถ้าเทียบกับอย่างอื่น กวางตุ้งกับ ผักขมเนี่ยก็จะสุกง่ายหน่อยค่ะ รอให้ปลา สุกก่อนแล้วค่อยค่อยเติมไอ้ตัวผักขมเข้าไปก็ได้ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ยกมวยที่เราใส่ผักแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปตั้งเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เพื่อให้มันสุกได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในขณะที่รอปลาสุก เราก็มาทำ น้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ จอยชอบมากเลยคือน้ำจิ้มไอ้ที่ใส่พริกหยวกค่ะ ก็จะเอาพริกหยวก หอมกระเทียม และก็พริกขี้หนูสวน เอ่อ จากข้างบ้านเรานี่นะคะ เอามาทำการย่างให้หอมก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาโขลก อันนี้ก็เสียบไม้ เพราะว่าจอยชอบแบบเอาไปย่างที่เตาถ่านค่ะ ก็จะได้ความหอม หลังจากนึ่งไปแล้วสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ เราก็ลองเปิดดู ปลาที่เรานึ่งค่ะ ผักเริ่มยุบลงแล้วนะคะ เราก็เติมผักที่เหลือเข้าไปได้เลยค่ะ ผักนี้ก็เป็นส่วนใบแล้วนะคะ มันก็จะสุกง่าย ค่ะ แล้วก็ปิดฝาต่อได้เลยค่ะ รอประมาณ สิบ นาที เดี๋ยวเราค่อยเปิดดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ปลาและก็ผักก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ เราก็ยกลงได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราทำการ ปิ้งพริกหอมกระเทียมที่เราเสียบไม้ไว้นะคะ ปิ้งให้แบบให้ให้นิ่มให้หอมให้สุกเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำพริกกันต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการทำน้ำพริกต่อไปนะคะ ค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็มาเตรียมโขลกได้เลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็โขลกใส่หอมกระเทียมที่เราแกะเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็โขลกรวมกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ที่เราเอานำไป ย่างเมื่อกี้อะค่ะ ก็โขลกได้เลย โขลกให้แบบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ให้พอหยาบๆนะคะ ค่ะ ใส่พริกหยวกเข้าไปเลยค่ะ พริกหยวกยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ คือไอ้ตัวน้ำจิ้มจิ้มกับปลานึ่งเราเนี่ย ก็จะไม่เผ็ดมาก แต่ว่ามันมีความหอมของพริกกระเทียมที่เรานำไปย่างค่ะ ค่ะ ใส่มะเขือเทศเข้าไปแล้วก็โขลกได้เลยค่ะ โขลกให้พอหยาบๆตามที่จอยบอกนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสเลยค่ะ เริ่มแรกก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็สามารถใส่น้ำปลาเพิ่มได้อีกนะคะ หลังจากนั้นก็บีบน้ำมะนาวเลยค่ะ มะนาวก็จากข้างบ้านนะคะ เดี๋ยววันหลังจอยจะพาเดินดูต้นไม้พืชผักต่างๆที่จอยปลูกนะคะ ไว้ทานเองที่บ้าน มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูสวน มะนาว ตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จอยจะไม่ปลูกเยอะ แค่พอทานค่ะ อ่ะ นั่นก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ